รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 3 แจกรถทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้ครับและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ
เมื่อวานเกมดุเดือดอีกแล้วค่ะ เล่นไปถึงข้อ 2 ยังไม่ทันไรทำคะแนนเสมอกันอยู่1-1 วันนี้มาลุ้นต่อว่าใครจะชนะในศึกครั้งนี้ ห้ามพลาด
ตอนนี้นะครับทั้งสองทีมต้องการ1คะแนนนี้เพื่อชนะเลยกับเพื่อตีเสมอนะฮะไปกันต่อนะครับและจัสตินบีเบอร์กับเทเลอร์สวิฟต์ครับเอา
Yes Bieber Bieber Believer Believer
ไปเลยนิวชัยพลใช้ความมือไวนะฮะทำไมเชื่อว่าจัสตินบีเบอร์เยอะกว่าเทเลอร์สวิฟต์
ครับผม
มั่นใจงั้นเลยฮะ
Believer ครับ
จัสตินบีเบอร์อ๋อตอบด้วยความ believer
เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับเนี่ยชื่อแฟนคลับ Believer
Believer
โอเคแล้วคุณน่ะถ้าคุณตอบก่อนคุณเลือกใคร
เทเลอร์ค่ะ
เทเลอร์สวิฟต์เลยนะฮะเอาละเพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่าคะแนนนี้จะเป็นของใครนะฮะจัสตินบีเบอร์มันทำไมนิวมันทำไมเชียร์
ถูกครับ
บีเบอร์มัน
ถูกครับ
เป็นคำตอบที่
ถูกครับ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 ถูกเลยสิ
ถูกต้องครับ
ต้นของโลก
เทียบกันแล้วจัสตินบีเบอร์มี follower เยอะกว่าเทเลอร์สวิฟต์นะครับและตอนนี้นะฮะตั้งใจให้ดีนะฮะในการตอบครั้งนี้สำคัญสำหรับนิวและเชียร์มากถ้าคุณตอบถูกคุณเป็นแชมป์ทีมใหม่ทันที
ครับผม
พร้อม
เพราะนั้นคุณอย่าย้อยเป็นแบบนี้นะฮะถ้าเขาตอบถูกคุณเสียแชมป์เลยนะฮะและระหว่างเทเลอร์สวิฟต์กับลิซ่าแบล็คพิงค์ฮะเอาแล้วโอ้โห
เทเลอร์มากกว่า
นี่ยังไงนาวลิมอะตอม
ตอนนี้ลิซ่ากำลังมาแรงก็เลยคิดว่าแบบยอดกำลังแบบพุ่งสูง
และขอให้มันเป็นแบบนั้นนะครับถ้าคุณตอบผิดนิวกับเชียร์เป็นแชมป์ทีมใหม่ทันทีเลยนะฮะและลิซ่าเป็นคำตอบที่ทำไม
ผิดครับ
ที่ทำไม
ผิดครับ
มันทำไมนาวลิม
ค่ะถูก
อะตอมมันทำไมผิดมันผิดผิดผิดมันผิดครับเทเลอร์สวิฟต์มี follower มากกว่านะฮะในข้อที่2นะครับนิวกับเชียร์ทำไปอีก1คะแนนแปลว่าตอนนี้นิวกับเชียร์เป็นแชมป์ทีมใหม่เลยครับ และไมเดียก็มอบชุดเครื่องครัวมูลค่ารวม 7,740 บาท โอ้โหต้องยอมเขาจริงๆโอ้โหอ่ะทีนี้เราลองมาซ้อมๆกันหน่อยและลิซ่าแบล็คพิงค์กับคริสเตียโนโรนัลโดครับ
ยอมจริงค่ะ
คริสเตียโนโรนัลโด
อันเมื่อกี้แหละ
โรนัลโด
ตอบโรนัลโดนะฮะโอเค
ค่ะ
นักกีฬาที่
ถูกต้องนะครับ
ครับ
ที่เห็นเซเลบดังๆ มียอดผู้ติดตามเยอะๆนี่โบโบก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ใครจะทำอะไรที่ไหนยังไงโบโบรู้หมดเลยค่ะ ไม่ได้อยากรู้เรื่องคนอื่นเลย เขาเรียกว่าขอใส่ใจเท่านั้นนะคะ <laughs> อย่างคนแรกนี่เป็นนักฟุตบอลที่มีเสน่ห์เหลือร้าย นอกจากจะมีฝีเท้าที่เทพมากแล้วยังหล่อหล่อจนสาวๆกรี๊ดกันทั่วโลก ดูได้จากยอดผู้ติดตามกว่า 233 ล้านคนเลยละค่ะ โอ้โห เยอะมาก ต่อด้วยนักร้องหนุ่มขวัญใจโบโบผู้โด่งดังจากเพลง Baby นั่นคือจัสตินบีเบอร์ที่มีสาวก Belieber ทั่วโลก พิสูจน์ได้จากยอด follower ใน IG กว่า 143 ล้านคนเลยละค่ะ ห่างกันแค่นิดเดียวกับตัวเลข 138 ล้านคนของ Taylor Swift นักร้องสาวชาวอเมริกันมากความสามารถ ที่สร้างตัวเองจนกลายเป็นหนึ่งในผู้ที่มีอิทธิพลที่สุดในโลกเลยละค่ะ ตามมาด้วยนักฟุตบอลหนุ่มหล่อในตำนานที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ก็ยิ่งทวีความหล่อมากขึ้นอย่างเดวิดเบคแฮมที่ไม่ว่าจะทำอะไรสร้างธุรกิจอะไร ก็มีแต่คนสนใจ การันตีได้จากยอดผู้ติดตาม 63.8 ล้านคนค่ะ และจำนวนผู้ติดตามรองลงมาเป็นของสาวสวยคนเก่ง ผู้โด่งดังจากภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเอมมาวัตสันที่มีผู้ติดตามทั้งหมด 57.6 ล้านคน สุดท้ายในตัวเลือกทั้งหมดตกเป็นของสาวน้อยชาวไทย ผู้สร้างปรากฏการณ์ความโด่งดังไปทั่วโลก กับบทบาทไอดอลเกาหลีนั่นคือลิซ่าแบล็คพิงค์กับยอดผู้ติดตามที่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วด้วยตัวเลข 37.1 ล้านคนค่ะ
โอเค และนี่ก็คืออะตอมกับนาวลิมจาก CM Cafe ครับ
เรากลับกันยังไงอะตอม
นั่งแท็กซี่กลับบ้านฝนตกตัวเปียกหมดแล้ว
สมน้ำหน้าครับสมน้ำหน้า มาผมเข้าข้างโฆษณาเท่านั้นเชิญนั่ง
อ๋อนี่คือแท่นแชมป์เหรอครับ
แท่นแชมป์ฮะ
นี่
โอ้โห ถึงเวลาที่คุณสองคนจะต้องพิสูจน์ความเป็นแชมป์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นศักดิ์ศรีในการเป็นพิธีกรรายการเกมโชว์หรือเป็นแชมป์หนึ่งสมัย
ครับ
ถ้าคุณป้องกันแชมป์สมัยแรกได้สำเร็จมาเลือกรถที่คุณชอบ และหากุญแจที่ใช่กันคุณพร้อมนะฮะ
พร้อมมากค่ะ
นิวคุณพร้อมนะ
พร้อมครับผม
เพราะฉะนั้นมาเลยครับ ผู้ท้าชิงทีมต่อไปออกมาเลย
โอ้ สวัสดีครับพี่ปาล์มครับสวัสดีครับ
ต้อนรับคุณปอคุณปาล์มจากยินซิง
แฟนคลับครับแฟนคลับครับ
อย่างนี้สิฮะเหมือนจะสนุก
แฟนคลับ
ผมแจ้งก่อนเลยแล้วกันนะฮะปาล์มกับปอ ถ้าจัดการ2คนนี้ได้นะฮะไทเม็กจะมอบนาฬิการุ่นแพ็กแมนครับมูลค่า 9,000 บาท บอกแบบนี้ครับว่านาฬิกาไทเม็กเนี่ยเป็นนาฬิกาข้อมือสัญชาติอเมริกัน ที่มีอายุยืนยาวกว่า 166 ปีแล้วครับคอลเลกชันพิเศษเป็นการฉลอง 40 ปีของเกมแพ็กแมน ของมันต้องมี แต่ถ้าเกิดคุณล้มแชมป์ไม่สำเร็จนะฮะ คุณผู้ชมที่ชมใน Facebook Fanpage เกมแจกรถ ตบตีแย่งชิงได้เลย นี่คือเขาเรียกว่าอัดฉีดสำหรับคุณสองคน พร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
ระบบ 3 คะแนนย้ำกติกาใครได้2คะแนนก่อนเป็นผู้ชนะเลยนะครับข้อที่1 6ตัวเลือกมาเลยโบโบ และศักดิ์ศรีแชมป์ครับนิวเชียร์จะได้สลับตัวเลือกก่อน
ค่ะ อ่ะน้องพี่ให้น้อง
เหตุผลเดียวกันครับ
ค่ะ
3 มา 1ครับเราเดินตามรอยราชินีของผมครับ
โอเค
ช่อง 3ที่1ในใจครับผม
ค่ะ
3สลับกับ1จัดไปนะครับอ่ะปาล์มปอ
แก้เคล็ดครับ กลับเหมือนเดิมครับ
1ไป 3แก้เคล็ดสับกลับ
1 ไป 3 เหมือน
เอ๊ะ
คืนฮะนี่
เขาทำแบบ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
เดี๋ยวนะมันซ้ำรอยคู่เมื่อกี้แปลกๆ
มันต้องโดนคนทำอย่างนี้กับพวกคุณบ้าง มันต้องโดนบ้าง
แต่บอกเลยค่ะว่าหนังมันฉายม้วนเดียวแล้วจบไม่มีซ้ำสอง่
เอาละ แน โบโบขอแนวคำถามให้เราตั้งตัวกันหน่อย ใครที่เป็นแฟนการ์ตูนโดราเอมอนตอบข้อนี้ได้ไม่ยาก เราจะพูดเรื่องของวิเศษจากกระเป๋าโดราเอมอนกัน
โอ้โห โอ้
และผมย้ำอีกทีเลยนะฮะว่าด้วยความฮิตของการ์ตูนโดราเอมอนกับของวิเศษ
ครับ
ที่ออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องโดราเอมอนเนี่ย
ค่ะ
แฟนการ์ตูนทั่วโลกเขามีการโหว
ยังไงคะ
ตถึงประโยชน์ของของวิเศษ ว่าคะแนนความมีประโยชน์ของของวิเศษนั้นมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณติดตามการ์ตูนโดราเอมอนคุณจะพบว่าของบางอย่างก็ตลกไม่รู้จะมีทำไมแต่บางอย่างก็ฝันอยากให้มีในชีวิตจริง
ค่ะ อืม
คำถามมาโบโบเอาล่ะคำถามยาวนิดนึงนะครับของวิเศษของโดราเอมอนชิ้นใด ที่ได้รับการโหวตว่ามีประโยชน์มากกว่ากัน ภาพที่คุณจะเห็นก็คือจะมีของ2ชิ้นขึ้นมาแล้วตอบของที่ได้รับการโหวตว่ามีประโยชน์มากกว่ากันนะครับ ไวไม่เท่าชัวร์นะครับตอบไวแต่มั่วโยนคะแนนให้อีกฝั่งทันทีนะฮะตั้งใจดีนะครับระหว่าง Time Machine เอาละฮะเห็นตัวเลือกถึงกดปุ่มได้นะฮะ Time Machine กับประตูสารพัดสถานที่ครับโอ้โหเอาแล้วมาแล้วทีมนิวกับเชียร์ตอบ Time Machine เลย เอางี้ผมถามคุณสองคนก่อน
ค่ะ
ไอ้ที่คุณตอบเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดเลือกระหว่างประตูสารพัดสถานที่กับ
ค่ะ
Time Machine คุณอยากได้อะไร
เพราะ time machine คนอยากได้มากกว่านะ
ใช่
ย้อนเวลา
ฮะ
แล้วไปแก้ไขอดีตที่ทำผิดพลาดไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาล่ะเพราะฉะนั้นตอบมาแล้วนะฮะ Time Machine มันทำไมนิว
ถูกสิ
ถูกครับ
มันทำไมเ
มัน
ถูก
ชียร์มันทำไม
ต้องถูกครับอันนี้มันสำคัญมาก
ถูก
มัน
ครับอันนี้
มัน
เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกครับ
มัน
ถูกครับถูกครับ
ผิดฮะ ประตูสารพัดสถานที่ได้รับการโหวตมากกว่านะฮะปาล์มกับปอเอาไปเลย1คะแนนครับโอ้โห
โอ
มัน้เจ็บไหมล่ะเชียร์
อะไรคะ
มามุกเดียวกันแล้วมันเจ็บไหมล่ะ
ไม่ก็ได้ยินเมื่อกี้ก่อนที่เราจะเข้ารายการว่าพี่ปาล์มบอกว่าพี่ปาล์มเนี่ยมีโชว์ปีนี้1โชว์ถ้วนเราก็เลยรู้สึกว่า1คะแนนเนี้ยให้กับโชว์ของเขา
ครับ
โอ้โห
ค่ะพี่
ผมรักพี่กพรตรงที่ว่าเธอหาเหตุผลให้กับทุกเรื่องได้เสมอนะฮะ
ค่ะ
แม้บางเหตุผลดูงี่เง่าเง่า
ปลอบใจ
ก็
ไปกันต่อเลยฮะระหว่างประตูสารพัดสถานที่นะฮะ ตอบชิ้นที่ได้รับการโหวตว่ามีประโยชน์มากกว่าครับประตูสารพัดสถานที่ครับ กับไฟฉายย่อส่วนครับเอาแล้วตอนนี้โอ้โหนิวกับเชียร์ยังคงรักษาความไวในการตอบและเลือกประตูสารพัดสถานที่
ประตูครับ
ค่ะ
ถ้าประตูชนะ time machine ได้ก็น่าจะชนะไฟฉายย่อส่วนได้ครับ
ถูกต้อง
โอเคเอามาลุ้นกันนะฮะและประตูสารพัดสถานที่มันเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
มันทำไมนิว
ถูกครับ
ถูกค่ะ
เชียร์
ขอให้ถูก
มัน
ขอให้ถูกขอให้ถูก ถูกถูก
ถูกต้องครับเอาแล้ว และเราจะไปกันต่อกับของวิเศษโดเรมอนนะครับตอนนี้ทั้งคู่ตอบถูกมีคะแนนคนละ1คะแนนนะครับไฟฉายย่อส่วนกับ กระจกเลียนแบบครับเอาแล้วตอนนี้ปอเปิดเกมก่อนนะฮะกระจกเลียนแบบเนี่ยย้ำนิดนึงสำหรับคนที่จำไม่ได้มันใช้เพิ่มของมีของ1ชิ้นเอากระจกมาเลียนแบบเอางอกมาอีก2ชิ้น
ใช่มันดีกว่า
เพราะฉะนั้นไฟฉายย่อส่วนเป็นคำตอบที่ทำไมมันทำไมปาปอ
ผิดครับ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 
มันทำไม มันทำไมปา ปอมยังไง
ผิด ผิด ผิด
มันถูกครับโอ้ ซะอย่างนั้น ไฟฉายย่อส่วนก็ยังได้รับการโหวตว่ามีประโยชน์มากกว่านะครับ เอาล่ะนิวเชียร์ตั้งใจให้ดีนะฮะ
ค่ะ
ครับ
และระหว่างกระจกเลียนแบบกับ ขนมปังช่วยจำครับโอ้โหเอาแล้วปาล์มโอ้เห็นได้ชัดงี้เลย ทั้งไวและมั่นใจผิดขึ้นมานะกูจะขำให้บอกเลย เอาล่ะตอนนี้ถ้าปาล์มปอตอบถูกได้คะแนน1ข้อแรกกันเลยนะฮะแต่ถ้าผิดโอนแต้มเลยนะปาล์มปอขนมปังช่วยจำมันทำไม
ถูก
มันทำไมผมถาม
ถูก
มันทำไม
ถูก
และมัน
คิดว่าถูกแต่ขอให้ผิด
เป็นคำตอบที่
ถูก ถูก
ถูกต้องครับ ขนมปังช่วยจำได้รับการโหวตว่ามีประโยชน์กว่ากระจกเลียนแบบและแน่นอนในข้อแรกปาล์มกับปออินสติ้งทำไป1คะแนน
คุณผู้ชมเป็นไหมคะ เวลาดูโดราเอมอนทีไร รู้สึกอยากมีกระเป๋ากับของวิเศษเป็นของตัวเองมากๆ ของแต่ละอย่างนี้มีประโยชน์และน่าใช้ทั้งนั้น จนมีการเปิดโหวตของวิเศษของโดราเอมอนที่มีประโยชน์มากที่สุด โดยแฟนคลับทั่วโลกทำให้เรารู้ว่า
ของวิเศษที่ได้คะแนนโหวตมากที่สุดคือประตูสารพัดสถานที่ ประตูสีชมพูสดใสสามารถไปที่ไหนก็ได้ ที่มีคนโหวตมากถึง 53.7% ถ้ามีจริงๆโบโบจะไปทั่วโลกเลย
อันดับต่อมานี่โบโบขอก่อนเลยค่ะ หลงหลงลืมลืมเก่ง สงสัยต้องกินขนมปังช่วยจำบ้างแล้ว แค่เอาไปกดบนหนังสือแล้วกินเข้าไป ก็จำได้แบบไม่ต้องอ่าน ดีและง่ายอย่างนี้เลยได้คะแนนโหวตไป 9.3%แต่ต้องระวังนะคะ ถ้ากินมากๆจะปวดท้องเข้าห้องน้ำความจำนั้นก็จะหลุดออกมาด้วย ที่กินเข้าไปก็ลืมหมดเลยละค่ะ ของวิเศษชิ้นต่อไปนี้น่าจะทำให้การสื่อสารระหว่างคนต่างชาติต่างภาษา ง่ายขึ้นเยอะนะคะ เพียงแค่กินวุ้นแปลภาษาเข้าไป ไม่ว่าจะภาษาไหนๆก็พูดได้คล่องปรือ มีประโยชน์แบบนี้เลยได้คะแนนไป 6.3% และหนึ่งในของพิเศษที่โบโบชอบที่สุดนั่นคือ Time Machine ที่สามารถพาคุณท่องมิติของเวลาไปในช่วงต่างๆที่อยากไป ไม่ว่าจะอดีตหรืออนาคตกับผลโหวตทั้งหมด 3.3% ต่อด้วยผลโหวต 2.6% กับไฟฉายย่อส่วน ไฟฉายที่สามารถย่อสิ่งต่างๆ ทั้งคนสัตว์สิ่งของให้เล็กลงเท่าที่ต้องการค่ะ อันดับสุดท้ายในตัวเลือกนี้คือกระจกเลียนแบบ กระจกที่สามารถก๊อปปี้ทุกสิ่งบนโลกให้เพิ่มจำนวนมากขึ้น เพียงแค่นำสิ่งที่ต้องการมาส่องกับกระจก แม้ผลโหวตจะมีแค่ 1-5 เลยทำให้กระจกเลียนแบบ ไม่มีคะแนนผลโหวตแต่ก็ยังถือว่าเป็นของวิเศษอันดับต้นๆที่แฟนคลับทั่วโลกเลือกนะคะ
แต่ตอนนี้ คุณต้องการอีกหนึ่งคะแนนเพื่อเป็นแชมป์ครับ และนิวกับเชียร์ยอมไม่ได้เด็ดขาดครับคำถามข้อที่2โบโบตัวเลือกมา6ตัวเลือกที่ปาล์มกับปอจะได้เปิดเกมก่อน
แน่นอน
3 6ครับ
3กับ6สลับกันโบโบ นิวกับเชียร์ว่าไงดีครับ
6 กับ 3แล้วกันค่ะ
6 กับ 3ครับสลับ
ต้องอย่างนี้พี่มันต้องอย่างนี้แก้เคล็ดไป
มาเลยครับและแนวคำถามโบโบเอามาให้ผู้แข่งขันเตรียมตัวซะหน่อย เอาแล้วข้อนี้ฟังแล้วปาล์มกับปอเหมือนจะได้เปรียบนะโบโบ เพราะมันเป็นเรื่องของนักร้อง และอายุของพวกเขาในการออกผลงานเพลงครั้งแรก แต่ถ้าคุณตอบไม่ได้ในพี่น้องในวงการเนี่ยจะสาปส่งเลยนะฮะว่าไอ้ปาล์มไอ้ปอเนี่ยไม่ได้สนใจความเป็นไปเลยนะ คำถามครับตั้งใจฟังดีๆใคร ออกผลงานเพลงแรกตอนอายุน้อยกว่ากัน คือพูดง่ายๆคุณจะเห็นตัวเลือกศิลปิน2คน คุณจะต้องตอบให้ถูกว่าเพลงแรกของพวกเขาเนี่ยออกตอนอายุไหนและเมื่อเปรียบเทียบกับอีกฝั่งใครออกเพลงแรกตอนอายุน้อยกว่ากัน
ศิลปินไทยใช่ไหมคะ
ศิลปินไทยครับเราจะมาดูการตั้งใจนะฮะมาเลยนะฮะตั้งใจนะฮะเร็วไวและต้องชัวร์ด้วยครับผมระหว่าง ทาทายังคุณคิดเลยอ่ะผมยกตัวอย่างก่อน เพลงแรกอ่ะตอนอายุเท่าไหร่เธอคุณคิดเลย แล้วเมื่อคุณเห็นหน้าอีกคนคุณต้องคิดอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ ทาทายังชุดแรกแต่แต่แต่แดนแต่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 ถูกบังคับและก็ขู่เสมอห้ามด้วยห้ามด้วยไม่รู้จะจบยังไง ห้ามด้วยสิ ปล่อยร้องให้จบถึงท่อนฮุกเลยเรื่องไงมาทาทายังกับหลุยส์สกอตครับอ้าว โอ้ย
เพราะว่าหลุยส์สกอตไม่แรปเตอร์
แปลกใจจริงๆงงจังเลย เคย
ลองอีกลองอีก
ไปไปมาไปไปมา
มา
ห้ามด้วย ห้ามด้วย
จริงข้อนี้ยากมาก
ยาก
เชียร์จำได้แต่วงเกิร์ล
โอ้ย
วงอะไรไม่รู้จัก
และคุณตอบมาแล้วว่าทาทายังซึ่งมันเป็นคำตอบที่ทำไมนิว
ถูกค่ะถูก
เชียร์มันทำไม
ถูกถูก
มันถูกมันเป็นคำตอบที่
ถูก
ผิดครับโอ้โหหลุยส์สกอตเด็กกว่าตอนออกเพลงแรกฮะ เอาละรับโอนมาเลย1คะแนนปาล์มกับปอทีนี้คุณพอจะเดาได้แล้วว่าหลุยส์สกอตแรปเปอร์ชุดแรกเขาเด็กมาก และเมื่อเปรียบเทียบระหว่างหลุยส์สกอตกับ อนันต์อันวาเอาแล้ว
มือลั่นเหมือนน้องคนเมื่อกี้เลยมือลั่น
อ้าว
มือลั่น ไอ้บ้า
แค่ชวนดูหนังตะลุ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 งตึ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 ง
เมื่อกี้คิดไปแล้วว่าอนันต์วาเก่งไปแล้วอนันต์วา
เนี่ยอ่ะ
หลุยส์สกอตกับอนันต์อันวา
จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้า3กับ6กับ6กับ3สลับกันข้อนี้ก็น่าจะตอบถูกแล้ว
แต่เราไปอันนี้เราไปกวนประสาทเขา
มันลั่น
ตอบมาแล้วว่าหลุยส์สกอตซึ่งเป็นคำตอบที่ทำไม
อ่ะถูกแหละ
มันทำไมนิว เชียร์
ถูกกะอาถูก
อาจจะฟุกได้มันทำไม
มันก็ต้องถูกปะล่ะ
มันถูกต้องครับถูกต้องมันถูกต้อง หลุยส์สกอตเด็กกว่า
ใครไม่รู้ก็บ้าแล้ว
แปลกใจจริงๆงงจังเลยก็ฉันไม่เคย
ยัง
เกรงใจอะเกรงใจ
เมื่อกี้ยังหน้าซีดอยู่เลยเมื่อกี้ยังหน้าซีดอยู่เลย
มันเป็นกลยุทธ์ตั้งแต่สลับ3กับ6 6กับ 3
โอ้คุณนี่ไว้ใจไม่ได้จริงๆเอาละฮะตอนนี้
แปลกใจจริงๆนะเมื่อกี้
เฮ้ยแปลกใจจริงๆโอ้งงมาก
งงจังเลยนะเมื่อกี้
อย่ามั่นใจในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้ฮะเพราะว่าฐานข้อมูลโบโบของผมนี่โอ้โหระดับซูเปอร์คอมพิวเตอร์เพราะนั้นเอาละตอนนี้มี1
โอ้
ต่อ 1นะฮะ ใครออกอัลบั้มตอนอายุน้อยกว่ากันอัลบั้มแรกเลยนะเพลงแรกอันนั้นอันวาเจอครับ เจ้านายครับเอาแล้ว
ตะลึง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 ตึงตึง
แปลกใจตะลึง ตะลึงตะลึงตึง
อันนี้ยังจะแปลกใจอยู่เลยเหรอ
อย่าแปลกใจอยู่พี่ชายพี่ชาย
โอเคนี่เพลงเจ้านายก็เธอนั้นกินหมูสามชั้น
คนละชั้นคนละชั้น
ไม่ใช่คนละชั้น
โอเคเอามา ต่อมาอนันต์ว่า
โอ้
ฟ้องพ่อเจเลย
อนันต์ว่าทำไม
ถูก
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 และ
ถูก
ถูก
ตอบที่
ถูก
ถูก ถูก
ถูก
ยังไง
ถูก
ถูกต้องครับอนันต์อันวาเด็กกว่าตอนออกเพลงแรกนะฮะ เอาละปาล์มกับปออย่าปล่อยเสือเข้าป่าฮะคุณต้องการข้อนี้เพื่อล้มแชมป์เลยอย่านะฮะอย่าประมาทสองคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะ และตอนนี้และระหว่างเจ้านายกับ เจเจตรินครับเอาแล้วเอาแล้ว
เจ้านาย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 เด็กกว่าเจ้านายเด็กกว่าเจ้านายเด็กกว่า
พอลูกใส่กันแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
หน้าเขาเหมือนกันมากๆเหรอคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
หรือ
เจ้านาย
เอา
อะไรคะ
เด็กกว่าเจ้านายเด็กกว่าเจ้านายเด็กกว่า
งง เอา
ทำไมคุณทำอย่างนี้
ผมไม่ได้กด
เอา
นี่
ด่ากันแล้วด่ากันแล้ว instinct ด่ากันแล้วเดี๋ยวมันก็วงแตกเดี๋ยวมันก็วงแตก
มันผิดเหลี่ยม
มันผิดเหลี่ยม
เดี๋ยวนะนึกดีๆนะเจ๊เจตรินนะตึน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  เอานะตอนนั้นพี่เจกี่ขวบ เทียบกับเจ้านายตอนออกหมูสามชั้นโอเคกี่ขวบ
คนละชั้น
ไม่
ขอบคุณมากที่แก้ไม่งั้นหล่นหายแน่นอน
คุณกดทำไม
ผมไม่ได้กด
ฮะเจตรินเป็นคำตอบที่ทำไม
ผิด
ทำไม
ผิด
สิ
ทำไม
ผิด
โอ้ตาล็อกแรกนะตาล็อกแรกนะเชียร์แบบแกนๆเราเชียร์แบบแกนๆนะทำไม
ถูกสิ
ผิดครับ
นี่ทำไมคุณเอามือมาตรงนี้ทำไม
เจ้านายมาก่อนโอ้โหตอนนี้ทีมแชมป์หนีตายครับตีเสมอมา1-1 แก้ตัวหน่อยแก้ตัวหน่อย ยังทะเลาะกันเรื่องนี้ไม่จบกัน
ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม
แล้วไม่มีวงล็อก
เจตรินกับ
ไม่มีวงล็อก
แดนวรเวทนะฮะ
น่าจะพี่เจป่ะ
แดนครับผมแดน D2B ฮะโอเค
ศิลปินนักร้องในบ้านเรานี่เก่งและมีความสามารถกันทั้งนั้นค่ะเห็นได้จากแต่ละคนที่มีผลงานฮอตฮิตมาตั้งแต่อายุยังน้อยเริ่มกันที่คนแรกอย่างพี่หลุยส์สกอตหนึ่งในคู่หูดูโอในตำนานอย่างวงแรปเตอร์ที่ปล่อยอัลบั้มแรกมาให้เราได้โยกกันตั้งแต่ปี 2537 ซึ่งตอนนั้นหนุ่มหลุยส์สกอตเพิ่งมีอายุได้ 12 ปีเท่านั้นเองคนต่อมาที่คุ้นหน้าคุ้นตากันมาตั้งแต่ตัวน้อยๆในฐานะศิลปินเด็กมากความสามารถที่ปล่อยเพลงออกมาแต่ละครั้งทุกคนก็ต้องร้องตามกันทั้งบ้านทั้งเมืองอย่างอนันต์อันวาที่มีผลงานเพลงในอัลบั้มแรกตั้งแต่อายุ 13 ปีเท่านั้นเองอันดับถัดมากับสาวน้อยมหัศจรรย์อามิตาทาทายังที่ได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัด GMM Grammy ตั้งแต่อายุ 14 ปีและมีอัลบั้มแรกด้วยวัยเพียง 15 ปีและยังประสบความสำเร็จสร้างยอดขายได้ถึง 1.3 ล้านชุดภายใน 5 เดือนเท่านั้นไปต่อกันด้วยหนุ่มหล่อหน้าใสอย่างน้องเจ้านายลูกหัวแก้วหัวแหวนของพี่เจเจตรินศิลปินคนแรกของค่ายเจมีดีที่ปล่อยผลงานเพลงแรกก็เรานั้นมันคนละชั้นด้วยวัยเพียง 16 ปีค่ะ
มาถึงบอยแบนด์ขวัญใจวัยรุ่นยุค 2000 แดนวรเวทที่เปิดตัวเป็นศิลปินในนาม D2B เมื่ออายุ 17 ปีกับอัลบั้มเพลงแรกซาแต่แบบสั้นๆที่ออกมาก็สามารถเข้าไปนั่งในใจแฟนคลับได้ทั่วประเทศเลยละค่ะ
พูดถึงคุณลูกไปแล้วจะไม่พูดถึงคุณพ่อก็คงไม่ได้สำหรับคุณพี่เจเจตรินที่ปล่อยผลงานอัลบั้มเพลงแรกอย่างอัลบั้มจอเอะบอในปี 2534 เป็นผลงานเพลงแนวแรปยุคแรกๆของไทยตอนอายุ 21 ปีค่ะ
ตอนนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่าทีมสุดยอดพิธีกรเกมโชว์นะฮะเจอกับสุดยอดวงร็อกจากยุค 90 เสมอกันที่ 1-1 และในข้อสุดท้ายทั้ง2ทีมต้องการ 1 คะแนนนี้เพื่อป้องกันแชมป์1สมัยไปเลือกรถเลือกกุญแจหรือเพื่อโค่นแชมป์เป็นแชมป์ทีมใหม่และนี่คือคำถามข้อที่ 3 ครับ
เอาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะแนนตีขึ้นมาเสมอกันทำเอาโบโบปวดหัวไปหมดหลายๆคู่ต้องมาต่อในข้อชี้ชะตานี้เหตุการณ์จะเร้าใจแค่ไหนติดตามต่อพรุ่งนี้ค่ะ
GOBANANAS.